สวัสดีจ้ะเมนูเช้านี้นะคะ เท่าที่เห็นนี่ก็คือ แกงเขียวหวานเนื้อนะคะ เราก็เตรียมมะเขือไว้ พริก น้ำตาล เนื้อ มะเขือ เริ่มกันได้เลยนะคะ พร้อมแล้ว แล้วก็ใส่เนื้อนะคะ เนื้อนี้จะหมักไว้สักหน่อยหนึ่ง หมักให้มันนุ่มอะค่ะ ส่วนใหญ่เนื้อมันจะเหนียว อันนี้เป็นเนื้อติดมันนิดนึง ก็แล้วแต่คนชอบนะคะก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ สักนิดนึง ให้เนื้อมันพอสุก นี่ก็ใส่กะทิเพิ่มนะคะ ใช้ไฟปานกลาง ไม่ได้ใช้ไฟแรงอันนี้เดี๋ยวพอเดือดอีกสักนิดนึง ก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่พริก บางคนก็ใส่ที่หลังก็ได้นะคะ พริกใบมะกรูด อันนี้หยิบได้ก็ใส่เลย พิจารณาเอาตามความเหมาะสมนะคะ ใส่มะเขืออะไร เดือดแล้ว มะเขือเนี่ยเราจะหั่น แล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ ใส่เกลือเยอะนิดนึง มันก็จะไม่ดำ เคล็ดลับของเราเอง พอทำทีไรมันก็จะไม่ดำ เราจะแช่น้ำเกลือเนี่ยค่ะ มันก็เลยดูสีขาว ไม่ดำมาก อันนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใช้พอละ ใส่ใบ โหระพา ได้เลย อร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้ ปรุงรสตามชอบใจเลยนะคะ แต่ ใครชอบแบบไหน อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลงแค่นี้นะคะ สวัสดี